ดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนล วันนี้จะพามาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ก็มีไก่ แล้วก็หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนี่สีบ่ค่อยงามเท่าใดนะเจ้า เพราะว่าป้าทำเอง แล้วก็ปั้นน้ำทิ้งแล้วนะเจ้า แล้วก็มีผักต้นหอมผักชีหอมป้อมเนาะ มีใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดตัวนะเจ้า วันนี้ป้าแกงสูตรพริกแห้งเนาะ จะบ่ใส่ใบแมงลัก ใบกุ้มก่อส้มเนาะ ถ้าใส่พริกสด ก็จะใส่ใบแมงลักเนาะเจ้า มันจะเข้ากันดีนะเจ้า มันเปิ้งกันดีนะเจ้า มาดูตรงนี้เลยเจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มทางภาคเหนือบ้านป้านอมที่เคยทำเนาะ ก็มีข่า จะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียม ใส่เกลือเล็กน้อย พริกแห้ง ปลาร้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสหรือผงนัวเจ้า คนในบ้านหิวข้าวแล้วไปลงมือทำกันเลยเจ้า ตะไคร้ซอย ข่า กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง ความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า อันนี้ป้าใส่ไปแปดเม็ด ตามด้วยเกลือเม็ดเล็กน้อยเจ้า จะใส่เป็นเกลือป่นก็ได้นะเจ้า โขลกให้แหลกเลยเนาะ เอาแหลกประมาณนี้นะเจ้า ปลาร้าใส่ลงไปตามกับเครื่องแกงนี้เลยเนาะ ก็ได้ส่วนของพริกแกงแล้วนะเจ้า อ่า พักไว้ตรงนี้ก่อน ล้างผักก่อนเจ้า ตั้งหม้อเทน้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวป้าจะเอา อ่า พริกแกงลงไปผัดไปคั่วก่อนเนาะ คั่วผัดพริกแกงพอมีกลิ่นหอมแล้ว เอาไก่ลงไปเลยเจ้า คั่วไก่กับพริกแกงให้เข้ากัน มีกลิ่นหอมเลยนะเจ้า เอาน้ำสะอาดมาล้างครกให้หน่อยเนาะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเจ้า ตามด้วยน้ำสะอาด ใส่ให้ท่วมไก่เลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า ตามด้วยหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองลงไปเลยเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า โอ้ อร่อย ล้ำขนาดเลยนะเจ้า หน่อไม้สุก ไก่ก็สุกแล้วเนาะ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ใส่ใบมะกรูดเลยเจ้า ใบมะกรูดฉีก ใส่ไปเลย สุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า นี่ก็ได้แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเนาะ ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า